มาสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาชมสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเป็นพระที่ ไม่ลึกนะครับแต่เขาโครงนี่ยังสวยไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ นี่คือพิมพ์วัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ ใครดูเป็นบางขุนพรหมก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวก็ตีวัดระฆังนะครับด้านหลังสวยนะครับตรงนี้ด้านหลังสวยมากๆนะครับด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลังของสมเด็จนะครับ โอ้โหจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมหามุมกล้องให้ดูนะครับมุมสวยๆหน่อยนะครับ เจอไฟไปมันก็ขาวโพลนเลยนะครับนี่ด้านหลังนี่สวยมากเห็นไหมครับเอียงๆดูหน่อยสวยเลยนะครับ อันนี้คือยังสวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่กรอบข้างนะครับกรอบข้างสวยมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ ดูเขาดูภาพโดยรวมก่อนนะครับ ดูภาพโดยรวมก่อนนะครับ นี่ คือกรอบข้างสมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นะ ขออภัยนะครับ นี่คือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โห ดูดิ ข้างนี้สวยจริงๆนะครับ ดูพิมพ์ทรงนะครับดูพิมพ์ทรงนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ชมตรงนี้นะครับ จะเห็นเนื้อสวยๆเลยนะตรงนี้บอกเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูมุมนี้สวยมากนะครับมุมนี้สวยมากนะครับถ้าลงกล้องท่านจะดูความสวยงามนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับ มา เดี๋ยวลงกล้องให้ชมหน่อยนึงนี่เห็นไหม เนื้อนี่โอ้โห เป็นพระที่ ไม่มีซ่อมนะครับตรงนี้ไม่มีซ่อมนะครับดูหน้าอกนะครับ โอ้โหใครที่หลงไหลในพระเนื้อผงนะครับต้องอย่างนี้เลยนะครับ ดูเมื่อไหร่ก็มีความสุขเมื่อนั้นนะครับเราเล่นพระนะครับ หยิบกล้องส่องมีจินตนาการไปแล้วนะครับ นี่คือสมเด็จนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระที่ ความคมอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่สวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์เลยนะครับ สวยสมบูรณ์จริงๆผมส่องผมลงกล้องเลยผม โอ้โหมันถูกใจนะครับมันถูกใจนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับหาโฟกัสกล้องให้มันชัดๆก่อนนะครับ แต่ต้องลงกล้องให้มันจะชัดอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้โอ้โหดูลักไหนพระผ่านการลงรักมาก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ดูดีด้านลงด้านบนนะครับ ความสวยงามนะครับ ดูนะครับความสวยงามนี่ ผมลงกล้องไลฟ์นี่ก็เพิ่งรู้เนี่ยนี่พระลงเพิ่งได้มานะครับพระลงรักมาก่อนผ่านการลงรักมานะครับ ว่าเป็นพระที่ถูกใจผมมากๆองค์นี้นะครับ ถูกใจผมมากๆนะครับ โอ้ เนื้อนี่เหมือนฮกเซียนเลยนะครับเดี๋ยวผมไลฟ์ไป จะครบ4 นาทีแล้วนะครับ4 นาทีผมก็ต้อง โอ้โหดูนะครับดูนะครับนี่ นะครับ อ่ะมาดูโดยรวมนะครับใครอยากพระใครอยากชมองค์จริงนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับ ใครอยากดูองค์จริงก็ทักกันเข้ามานะครับผมจะทิ้ง ID Line ไว้อยู่นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับกับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสวัสดีครับ